ได้หลายวิธีมากขึ้น มีสามารถ เบิ่งแนวใดวะ สวัสดีนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีคนเข้ามาเบิ่งบ่น้อพี่น้อง งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 เด้อครับเด้อ ฟันไป 1331 เด้อครับเด้อ ชุดเด่นของเรานะครับ 1368 ครับผม 18 ครับ ชุดร่อง 07 02 57 ครับ ชุด 3 ตัว จับ 613 713 ครับเด้อ จากชุด 13 จากชุด 68 ก็ 668 768 ครับผม ตามนี้นะครับเด้อ 16 มีนาคม 67 งวดก่อนนะครับ 1 มีนาคม 67 นะครับ จัดชุดเด่น 69 79 89 ครับ ชุดบนไปออกชุดล่างครับ 79 ออกล่างครับผม อันนี้ชุดงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 67 ครับ 13 ครับ จับ 13 เน้นที่ 13 613 713 ครับ ชุด 68 กับ 668 768 ตามนี้เลยพี่น้องเด้อ ปิดหม้องเลยวะ